สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรในตัวคุณนะขอสามใบนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรในตัวคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรในตัวคุณนะทุกคน อือฮึ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรในตัวนะเรามาดูกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไร ขอสามใบนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรในตัวคุณ ใต้สำรับ The Lover สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าคุณมีความรัก The Lover ใบที่หนึ่งนะ The Sun สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะ ทางด้านการงานการเงินนะทุกสิ่งทุกอย่าง The Sun ใบที่สองโอ้โห ราชาเหรียญ King of Pentacles คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องด้านการงานการเงินนะการเงินของคุณจะมั่งคั่งมั่นคงอย่างแน่นอน ใบที่สามครอบครัวคุณจะสมบูรณ์พูนสุขนะสีไม้เท้าครอบครัวของคุณมั่นคงอย่างแน่นอนพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมพร้อมพ่อแม่ลูกทาสบริวารทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บอกคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ประสบความสำเร็จ